ดีเจนะครับหวังดี นะครับก็ทักทายนะครับพี่น้องที่ติดตามทางหน้าปัดวิทยุของเรา นะครับ เก้าสิบจุดสองห้า แล้วก็ ไทยไว้ของเรานะครับที่ได้ถ่ายทอดไปทั่วไทยทั่วโลก ครับพี่น้องครับ ตั้งแต่เมื่อวานมาจนถึงวันนี้นะครับ ผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่ ขับเคลื่อนนะครับกับมวลชนนะครับ เมื่อวานก็เห็นพี่น้องชาวนานะครับ ไปให้กำลังใจนายกที่สำนักปลัดกระทรวงกลาโหมนะครับ ที่เมืองทองธานีนะครับผมก็ได้ไปด้วย นะครับในฐานะพวกเราก็เป็นชาวไร่ชาวนานะครับ เราไปให้กำลังใจนะครับเราก็อยากจะให้รัฐบาล นะครับรักษานะครับ แล้วก็คงไว้ของ โครงการรับจำนำข้าว นะครับของประเทศไทยเราก็อยากจะให้พี่น้อง ชาวนาลืมหูลืมตาได้ นะครับแต่วันนี้ เห็นภาพพวกปกสนะครับ ไป ที่สำนักปลัดกระทรวงกลาโหมเหมือนพวกเราไปเมื่อวาน กลับไปเข้าไปนั่งพูดคุยกับ ผู้นำทหาร ทหารบก นะครับ แล้วทำยังไงครับ เข้าไปนั่งพูดคุยกันห้ามไม่ให้นายกยิ่งลักษณ์เนี่ย นะครับเข้าไปทำงานตรงนั้นนี่มันคืออะไรครับ ไอ้เทพเทือกมันใหญ่เหรอใหญ่ครับฟ้าครับแผ่นดินเหรอ พี่น้องประชาชนคนชาวนาพี่น้องประชาชนคนที่รักประชาธิปไตย เราจะต้อง ร่วมมือร่วมใจกันครับพี่น้องครับ ถึงผมขับรถแท็กซี่ แต่อาชีพหลักผมเนี่ยก็คือ คนทำนา นะครับคือคนทำนาครับพี่น้อง ทำนาเป็นครับ คิดเป็น ไม่เหมือนไอ้พวกที่ไปพยายามจะต่อต้านไม่ให้ธนาคาร ออมสินธนาคารธกสปล่อยเงินให้ชาวนานะครับ นี่มันคืออะไรครับ แต่เมื่อวานนี้ก็ขอบคุณครับขอบคุณธนาคารธกสที่ บอกว่าจะ จ่ายเงินให้พี่น้องชาวนาทุกบาททุกสตางค์นะครับ ที่มีเงินเข้ามาสู่ธนาคาร เมื่อวานก็ได้ข่าวว่าธนาคารออมสินไอ้พวกกรรมการได้เหี้ยเนี่ยนะฮะไอ้พวกสมุนอมาตย์ทั้งหลายเนี่ย ไม่ใช่เงินพ่อเงินแม่มันนะเงินพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งนั้น ที่ไปฝากไว้แต่มันไปถอนออกครับพี่น้องครับ เมื่อวานนี้ก็มีใบประกาศนะครับให้ แถลงการของมันเนี่ยนะครับผมก็มีโอกาสได้อ่านอยู่ นะครับของกลุ่มสหภาพแรงงานเนี่ยนะครับ ประกาศมาแต่ไม่มีลายเซ็นมีแต่ตาประทับ นี่มันคืออะไรไปบีบบังคับ กรรมการประธานกรรมการผู้จัดการของธนาคารออมสิน เงินพวกเราวันนี้นะครับ ก็มีหลายคนตั้งใจจะไปฝากเงินที่ธนาคารออมสินนะครับ ผมเองก็ ไปฝากเหมือนกัน เพราะว่าหลานเนี่ยขอเงินจะไปเที่ยวทะเลว่างั้น ผมก็เลยไปเข้าธนาคารออมสินครับ หนึ่งพัน บาทให้หลาน <laughs> นะครับก็นึกเออมันธนาคารทำไมเป็นไม่เป็นธนาคารหนึ่งทำไมต้องเป็นธนาคาร ออมสินด้วยวะเพราะเราก็นึกอ๋อธนาคารออมสินเป็นของพี่น้องประชาชนทุกคน นะครับ ครับ ครับก็พี่น้องครับก็อย่างนี้แหละขึ้นมาพูดคุยยังไม่ทันไรนะครับ อ่าวิทยากรก็ขอบคุณ พิธีกรก็ขอบคุณนะครับไม่รู้ว่าจะ ฝ่ายไหนขอบคุณกันนะครับ ขึ้นมาเวลาเหลือน้อยนะครับก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะ ก็เอาสักเพลงหนึ่งนะครับไหนๆก็จะได้ลงจากเวทีแล้วก็ดีใจที่ขึ้นได้มาได้ขึ้นมาทักทายกับพี่น้อง นะครับ คนที่อยู่